สวัสดีครับผมอยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับ มื้อนี้กะบ่ทันได้ไปไสพี่น้องอยู่โดมคือเก่าครับ นำหาลูกพี่ครับ ตามหาบ่าวเอกครับผม บ่าวเอกเราได้คลิปผมไปตั้งเมื่อเช้าแล้วล่ะพี่น้องผมสิถ่ายเรา คือกัน ตอนนี้ไม่รู้บ่าวเอกอยู่ไหน อยู่ไสเนาะลูกพี่เอ้ย นำหากัน บ่าวเอกบ่าวเอกบ่าวเอก ได้ข่าวว่าเล่นอยู่นำมื้อนี้เล่นหน้าเล่นหลังก็เด็กหน่อยดิ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ยยางมาหยังเนาะ ทางดีๆมีบ่ยางติ๊กเอ้ยมึงโอ้ ไปไปไป เห็นแต่หัวแดงๆนี่แม่นคัก หัวแดงๆนี่แม่นคักว่ะ หัวแดงๆนี่แม่นคัก แฟบแฟบ แฟบสวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้โห
โอ้คือได้พระดีแต่
มีหยังมาให้ผมเนี่ย
ของดี
ของดี อันนี้หลวงปู่
พระสมเด็จบ่
หลวงสมเด็จครับอัดกรอบบ่ได้อัดกรอบได้แตกยามนั้น
เป็นหยัง
อัดว่าบ่ฮู้อัดยามใดสี่สามกรอบที่สามกรอบที่สี่เหรอ แตกตลอดเลย
ก็บ่อยากอยู่ข้างนอก
บ่แม่นอยู่นำผมมาหลายปีแล้วตั้งแต่ร้องเพลงสมัยแรกๆนี่พระองค์นี่ล่ะ
อืม ครับครับ
นี่ล่ะ
พระงาม
ไปไหนเฮามื้อนี้ เป็นจั่งใด ไปได้คือว่าไข้
ใครยังวะ
ฮะ
ตายแล้วเหงาแล้ว
เงาจังได๋เดี๋ยวนี้
ใครกินแล้ว
ไงหน้าขึ้นดู โอเค
ไปเบิ่งน้ำท่วมบ่
ฮะ
ไปเบิ่งน้ำท่วม
อยู่ไส
หนองคาย
ไปซอยน้ำท่วมบ่
เอายังไปซอยเงินสิกินก็บ่มีตอนนี้
เอาก็ไปซอยบ่ได้มีเงินก็เอาแฮงไปซอยแล้วเว้ย เฮามันเฮาบ่มีทรัพย์เฮาก็มีใจเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ม่วนบ่ไปกรุงเทพ
ม่วน
ม่วนแบบใด
ม่วนก็มันแปลกๆดีไหม ใส่ชุดอุลตร้าแมนขึ้นไปนี่โอ้ยเบิดแต่ผู้จับหำว่ะ นี่ มาในชุดอุลตร้าแมน มึนอยู่แล้วเนาะข่อยเนาะ
บ่ได้ชุดอุลตร้าแมนไปไส
ชุดอุลตร้าแมน ได้มาจาก อาจารย์หลอดมาให้
ไอรอนแมนบ่
หลอดหลอด โอ้เพิ่นคือสิซีเรียสคักเนาะทางพุ่น เขียวๆไหม
อืม
เห็นไหม
รถคลิปบ่
บ่ดิ
ยังบ่ถึงเลข
<laughs>
ไม่ออกยังไงนี่
เลขออก662ทะเบียนรถคันเก่าเจ้าแม่นลูกพี่
บ่
ออกซุปีวะอีดำไหม
แต่ว่าอยู่งวดที่แล้วก็ถูกเลขเรา ได้กลับมือ
คันเก่าอีดำเจ้าจำได้บ่ รถเก๋ง นั่นล่ะ เนี่ย มันมื้อเช้ามันแจ้งเตือนข้อยอยู่ มันว่าหมาขี่รถนั่น ที่เฮาซี้ ที่เฮาซี้ มันมี 62 อยู่บ่ มี 7 มี 7 มี 2 อยู่เนาะ
คุ้นๆ อยู่
71 76 75 172 นี่แหละ มื้อเช้ามันขึ้นมา
จำบ่ได้
75 นำ ลงท้าย มันขึ้นมาอยู่ ข้อยเคยถือนำมันดูคันนั้น ซ้อมอีหยังก่อนมื้อนี้ ลำเห็นฟ้อนนำเขาแงงๆ
สาวน้อยเอวไว ไปบ่เป็น ขาพันกันล้ม
เอวบ่ไหวเห็นบ่
สิไปขอเปลี่ยนแผนกอยู่ แต่ว่าเฮ็ดจอดอก เขาว่าจอค่าตัวดีกว่า เป็นหมอลำ
มาอยู่วงสองติล่ะ
อยู่จั่งใด
ตลกอะ
ไม่ไปแล้ว
ปีหน้าไหม
โอ้ ไปก็อยากไปปีนี้แล้ว
ปีนี้งาน โอ้ ไปกรุงเทพฯ วันท่วมกันได้มา 40 คิว
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
งานบิ๊กซีกวาดเรียบเลย ติด 1 ใน 4 นะ คิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ติด 1 ใน 4 ของหลังระเบียบประถม แพ้ระเบียบประถม พะนะเขาเจ้าว่า กับใจเกินร้อย
ลำใหม่แล้ว
กับสาวน้อยไหม สาวน้อยมาที่หนึ่งเขาบ่ได้หยุดงานเลยเด้เจ้า ข้อยเฮ็ดงานบ่เคยขาดเลยเด้ 10 มื้อ ขาดเมื่อวานนี่แหละบ่ได้ลำ แต่งหน้า
วันเละแฮงบ่วัน
โอ้ย เจ้าเห็นบุญบั้งไฟบ่ ว่านี่เละนี่มันเป็นขี้ตมไหม เดือนนั้นไหม
เจ้าตั้งเวทีแล้วบ่
ตั้งเวทีทุกอย่างแล้ว
รอเล่น
ข้อยแต่งหน้าแล้ว เฮ็ดหัวขาวเป็นยายจื้นแล้ว สิหาสิ้นมาใส่แล้ววัน
มาจักโมง
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 ขึ้นไป เช็คซาวด์เขาดิ
เช็คซาวด์บ่
เช็คซาวด์ปุ๊บ พ่อใหญ่หลอดโตนหันไว้รถ กับอันอีหลาเนาะ อันโซฟี โซเฟีย โดดไว้โดดไห้งางหากว่าเพิ่นนั่น เพิ่นย้านไหม
เอาแต่เบิ่งตัวว่างาน 21 อยู่ไส อยู่ทางนี้บ่ ส่วนน้ำท่วมบ่
แม่น
สิได้เล่นบ่ ถ้าเบิ่ง
ฮะ
สิได้เล่นบ่ซั่นน่ะ
21 อยู่บึงกาฬ โซ่พิสัยน้ำบ่ท่วม
บ่ท่วมบ่
ถ้าท่วมโซ่พิสัยคือท่วมเบิด โซ่พิสัยสูงเด้ ออกมาทางสกลพี้เด้
บ่
แม่น ทางหนองคาย 21
โค้งมันก็ไปทางนั้น
ผมว่าผมสิกลับบ้านเถอะเด้
ไป
ผมสิกลับอุดร จักไปหา
รถแล่นอุดรก็บ่อึดเด้อนั่น
ก็แม่นอยู่ สิไปอยู่ศาลานี่ล่ะ สิว่าสิให้เจ้าไปส่งปากซอยอยู่มื้อแลง แต่ว่า
ย่างไปกัน
โอ้ อีพ่อ
ไปมื้อแลงติ
ว่ามื้อแลงมื้ออื่นน่ะเบิ่งท่าเพิ่นอยู่ เพิ่นทักมาแล้วล่ะ
เอามาว่า
บ่ชอหน่อย
โอ้ เออ
ว่าอยู่ สิป้ามื้อเฮ็ดบุญข้าวสากไหม ว่าสิไปว่าสิไปใหญ่ข้าวสากหาแม่เฒ่ากับอันหายาย
เออ มื้อใด เจ้า มื้ออื่น
มื้ออื่นเจ้าบ่ไปเฮ็ดติ
บ่เฮ็ด
เฮ็ดขอพรเฒ่าแม่นำตัว
ซ้อมอีกแล้วบัดนี้
ฮะลงมาหันเนี่ย โอ้ยแอวจะไว้แท้ละ
โอ้ปวดเอวกินข้าวซ้อมอีกบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ปวดเอวแล้ว
เพิ่นมีรถบ้านเพิ่นสำบายเนาะ ฮ้อนกับเขาแอร์เลย ไปต้นไปไส เนี่ย โอ้ เมื่อยบ่ลูกพี่เศร้าไข่เล่นบ่เหงื่อออก
บ่เศร้าแล้วยามแลง
บ่แลงเขานอนใส่เฮามื้อแลงหาหม้องนอน
แลงบ่มีหม้องนอนเด้
เฮา
มาเต็มห้อง
เขาเจ้าสิกลับเร็วแม่นบ่
เออเขาเจ้ากลับบ้านเลย
เขาเจ้ากลับเร็ว
บ่ได้ย้ายเบิ่ง
ยังไปเบิ่งปะ
สิซ้อม สิซ้อมเพิ่นมาขนของเต็มห้องเลย เฮาก็ฟ้าวขนของเฮาออก
เออ บัดนี้ก็เอาคนเขา มันบ่มีแล้ว ได้ห้องใด
ห้องนี้ห้องแรก
ห้องแรกข้างล่างนี่บ่ มื้อแลงข่อยมานอนนำ มื้อแลงข่อยสิมานอนนำ มื้อแลง มื้อแลงห้องใหญ่อยู่บ่
นี่ก็สิมีเหลือ
เอาเตียงออกบ่
มันเป็นที่นอน ไผที่นอนมัน
เป็นที่นอนเล่นบ่
นอนหมอข้างล่าง ปูไผปูมัน
อ๋อ มื้อแลงข่อยมานอนเจ้าดอก พัดลมมีอีกตัวอยู่
ตัวเดียว
ตาทนอยู่ไส ตาทน ตาทนนอนไส
บ่รู้ว่ะ
พ้อกันอยู่หั่น บ่ได้บอกกัน
มาอยู่เด้ เห็น
เห็นว่าโทรหาข่อยอยู่
ว่าเจ้าเช้าบัดนี้ก็หายเลย
โทรหาข่อยแล้วก็ไปหามันหั่น นั่งเล่นกับบอสอยู่ งั้น เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสาวน้อยหนึ่งครับ ลูกพี่ผมเต้นอยู่เทิงเวทีกัน บ่เข้าหมู่หรอกครับ หมุนลงคงลงขวางอยู่ โอ้ย ของใครของลม
ขาพันกัน
เอฟซีถามมาว่า มาฮอดโดมแล้ว ถ่ายลูกพี่แหน่เด้อ ว่าซั่นว่า ลูกพี่ชิงถ่ายก่อนแล้ว ครับผม
โอเค รถจอดใส่
อันนี้ก็พ่อเอกครับ อันนี้พ่อเอก อันนี้บ่าวเอก
รถจอดอยู่ไหน อยู่บ้านใหญ่บ่
นี่ครับ
ยังอีกนี่ หอบผ้าหอบผ้าให้ได้บัดนี้
อันนี้อาจารย์คำมอดครับ ผมเป็นเด็กน้อย ผมเบิ่งลาวเต้นตลกเลย ผมมักเพลงนี้ไหม ทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มี
<laughs>
เป็นราษฎรเกรดสี่ อาชีพที่มีก็คือรับจ้าง ตำแหน่งลูกน้อง สาวบ่มองแม้นเดินสวนทาง ปากบ่หวานสู้งานทุกอย่าง ชีวิตห่างๆ แต่สู้บ่ถอย เป็นเพลงแรกที่ผมเอาไปประกวดเพลง ผมไปประกวดเพลงนี้ล่ะ ได้ที่ 8 ครับ ได้ที่ 8 มีแปดคน
จันทร์เอิ้นกินข้าว
โอ้
ตอนมานอนสองคืนอยู่ห้องนี้ บัดนี้นักดนตรีเข้ามาเต็มคืน
ครับ อ่ะ ปิดคลิปให้ผมเนี่ยพ่อเอก
ปิดแนวใดแล้ววะ
ฝากติดตามผมเนี่ย
กดปิดเลยสิเนี่ย เว้ย แล้วบ่เก่ง แต่ขนาดช่องเรา เรายังบ่เว้าอยู่
ฝากติดตามช่องพ่อแม่
ว้าย ช่องติ๊กสะเดิดแล้วเนาะ
เออ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งกันแหละ
ฝากติดตามครับ ช่องหยังเกาะ
ช่องติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับ
ครับ ติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับ
ครับผม
ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนำแน่ครับ
ครับ
อันนี้ช่องหยัง
เอกเบิ่งกับเบิ่งครับ บ่เบิ่งกันแล้ว
โอ้ย ฝากติดตามช่องติ๊กนำแน่นี่
โอ้ ติ๊กสะเดิดลำเพลิน Official ไปติดตามเลยนะครับเด้อ อันแบกกล่องประทังชีวิต
แม่น ว่าอันเล่นตลกกับว่าฮานำหมู่ดอก ย่างออกไป เฮ็ดหำใหญ่ๆ ออกไป กับว่านี่ละ
เออ แต่งตัวก็บอกคัดหมู่พอละ โอ้โห อยู่เล่นวงสองเนี่ย บ่ได้เล่นมุกแปลก กูถิดไปพักเนี่ย กูถิดแล่นใส่บุ้มคักๆ เลย
อุ้ย
คนสิหัวหม่องนี่ล่ะ
เล่นง่ายมาก อีหลี เล่นง่ายมาก
คนสิหัวหม่องมุกแปลกนี่ล่ะ
มุกแปลก โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากติดตามติ๊กลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปลงในบ้านวัดในสวนคือเก่าล่ะพี่น้องครับ แล้วสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อ
30 นาทีแล้วบ่ จักนาทีแล้ว
9 นาที ครับผม คลิปนี้เอาไว้ก่อน สวัสดีครับ